สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถนั่งรถแว่นรถPPV เพิ่นว่า <laughs> ราคาหวานเจี๊ยบครับนี่เป็นรถโฟร์วิล 4x4 มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่า สวยสมบูรณ์สภาพ1 ใน 100ครับ <laughs> เอาสำหรับท่านที่หารถนั่งรถโฟร์วิลรถขึ้นภูขึ้นผา หรือว่าเขาจะไปแต่งเป็นรถบ้านรถเฮือน ตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ ตัวนี้กับเพิ่นเอิ้นอิหยังไทยรุ่งนะครับเป็นตัว4 wheel 4x4 หน้าดากอนอายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์น่าจะ 3,000 ครับ เครื่องยนต์ทะเบียนกไก่ชชิง 5867 กาฬสินธุ์ครับ เป็นทะเบียนหมวดเดิมนะครับ ทะเบียนยาวครับทะเบียนพ่อใส่อันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับสำหรับรถคันนี้ แต่ว่าพอเห็นต่อทะเบียนไว้น่าจะขาดจักประมาณ 2 ปีทะเบียนนะครับ นี่ ตัวนี้ครับนี่สีสวยทั้งคันครับ แต่ว่าทั้งหน้ามีรูปมีหูปมาถลอกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านนี้ถลอกนิดนึงครับนี่สำหรับสีถลอกนะครับ นี่คือกันชนนะครับ อาจจะมีการเก็บงานมาเพราะว่าอาจจะไปจูบอันนั้นอันนี้นิดๆน้อยๆมานี่ขอบล้อครับเป็นล้อสายลุยครับ นี่ล้อสายลุยๆเลย นี่ซุ้มล้อแห้งๆครับสำหรับรถคันนี้เนาะผู้ที่ว่าเป็นสาย adventure สายมักลุยๆ เสียงบางๆครับ นี่ตัวรถบ่เคยผ่านการทำสีมาครับสำหรับรถคันนี้สีสวยมีหลังคาแหลกให้พร้อมหน้าใส่ภายในเป็นหนังอีกต่างหากเป็นรถโฟร์วิลนะครับเอาเบิ่งทั้งใต้ชมเบิ่งคัดซี่ไปพร้อมๆกันครับ นี่คัดซี่เพิ่นนะครับกล้องอาจจะตัดบ่ชัดปานใดเพราะมุมอยากมืดนิดนึงนะครับ นี่ช่วงล่างสวยน่าใส่ สำหรับรถคันนี้ เอาผ้าเบิงภายในกันไปพร้อมครับชมกันไปนำฝาข้างประตูกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือนี่ครับนี่เครื่องเสียงมีพร้อมแอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่คอนโซลหน้าบ่แตก สวยครับคอนโซลพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power เบาะหนัง หนังแท้บ่นี่ครับนี่แต่ว่าด้านหน้าเป็นผ้านะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นี่ครับ เบาะผ้ากำมะหยี่ลายสกอตครับนี่ลายสกอตเอาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับนี่เป็นรถบ้านนะครับ รถจอดทำความสะอาดง่ายสำหรับรถคันนี้หลังคา เนี่ยครับหลังคาสะอาดนะครับ ได้อยู่ในระดับหนึ่งสำหรับหลังคานะครับ <laughs> ด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์ตรงนี้ครับนี่มุมนี้ยังคือเก่าคือเดิม บอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยชนข้างตำหนักตัวบ่เคยตำเคยชนพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน สีครับนี่มีถลอกนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ด้านประตูบ่เคยแกะเคยแง้ม โอ้ปิดกึบๆครับโอ้โหฟิล์มดีครับฟิล์มดีนี่ทางด้านผู้โดยสารครับนี่กระจกหมุนขึ้นลงด้วยไฟฟ้าเอาด้วยมือ กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือนี่ครับนี่เบาะผ้ากำมะหยี่ด้านหลังตอนหลังครับมีให้เบิ่งพร้อมชมกันนำนี่เป็นรถที่ว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มักลุยๆนี่จังขอบประตูครับนี่ ยังคือเก่านะครับขอบประตูนี่ครับยังคือเก่านะครับ นี่ประตูบ่เคยแกะนะครับประตูตอนสองประตู นี่ เอานี่ครับซุ้มล้อสำหรับด้านหลังนะครับด้านซ้ายผู้โดยสารล้ออะไรบ่เห็นครับนี่ช่วงล่าง ครับนี่แห้งๆเลยแต่ว่ามีเยื่อหมองโชคนิดนึงน่าจะเป็นโชคเสียนะครับโชคน่าจะพังนะครับแต่ว่าล้ออะไรบ่เห็นครับนี่คือด้านหลังสำหรับรถกระบะโอ้ยสำหรับรถ SUV นี่ครับ นะเปิดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทางหลังนำ ครับ ปึ๊บ นี่ เนียบนะครับข้างหลังโอเคนะครับ ข้างหลังสวยนะครับดีนะครับนี่เปิดได้สูงอยู่โชคดีอยู่ครับ เปิดได้สูงอยู่ปึ๊บ <laughs> เอาท่านผู้ชมผู้สนใจรถคันนี้ปี1997นะครับปี1997เดี๋ยวพาอ้อมมาทางหน้าเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งก่อน สำหรับเครื่องยนต์สิเป็นจังไดนั่น ลุ้นไปนำกันเบิ่งไปพร้อมๆครับ นี่แต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นบอกว่ารถคันนี้แล่นได้ปกติใช้งานได้ปกติครับ 100% เลย ครับเติมน้ำมันแล่นอย่างเดียว ครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานี่นะครับของเกียร์ four นะครับเกียร์ four นะครับแอร์ครับนี่แอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่ นะครับ อ้าวด้านอันนี้คือด้านโซเฟอร์นะครับ นี่แต่ว่ากระจกนี่บอกเลยว่าหมุนขึ้นลงด้วยมือ <laughs> ว่ามันไฟฟ้าครับ ไม่ว่าท่านที่จะเอาไปแต่งไปเติมไปเสริมได้นะครับ ข้างใต้ครับนี่จอดจนว่า นี่หั่งแมงมุมขึ้นครับนี่ นะชมกันเบิ่งกันไปไกลๆชมกันไปจ่อๆ ครับ ให้เบิ่งทุกมุม แต่บ่ได้สตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง นี่เครื่องยนต์ 2.8 เทอร์โบอันนี้เป็นเครื่อง 2008 นะครับ Dragon Eye ปี 2000 ตัวนี้ปี 1997 ปี 42 นะครับ นี่ครับนี่ รหัสเครื่องแผ่นเพจนะครับยังคือเก่าเหลือคือเดิม ขั้นหน้าเดิมๆครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ นี่ ทางหน้าครับเราเริ่มจากฝั่งซ้ายมือครับนี่ผู้โดยสาร นี่พวงมาลัย power ครับ power ดีๆครับนี่ เอาชมกันไปไกลๆขั้นเดิมๆขั้นหน้าเดิมๆครับนี่ซองเบิ่งตรงนี้ครับบ่มีแนวพ่นแนวโผล่ออกมาแผ่นเพจนี่ครับโชว์อยู่ด้านหน้า หม้อน้ำสวยๆใสๆครับนี่หม้อเดิมๆเลยครับนี่บ่ได้กุญแจมาสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่เอา ทุกอย่างครับนี่ น่าใส่นะครับสำหรับรถคันนี้เครื่องแห่งเครื่องดี <laughs> เอาเปิดขายจำหน่ายกันอยู่ที่ราคา 95,000 บาทครับ <laughs> นี่เอาเว้าแล้วครับนี่ฟังบ่ผิดราคา 95,000 บาท กับรถ 4 Wheel PPV ครับนี่ขับเคลื่อน4ล้อ สำหรับสายอเวนเจอร์สายลุยๆนี่ รถ นี่นะครับ เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ โทรมาคุยกันได้เลยครับกับพ้นเทียกับเบอร์โทรโชว์อยู่หน้าจอนะครับขอบคุณหลายๆครับ